สวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox นะครับ แกะกล่องเครื่องชงกาแฟ capsule นะครับ ยี่ห้อ Oggi เครื่องชงกาแฟตัวนี้สามารถ ชงกาแฟ capsule ได้ สาม แบบนะครับ capsule ของ Nespresso นะครับ อันที่สองก็คือ capsule ของ Nescafe อันที่สามก็จะเป็นแบบ ชงกาแฟสดนะครับ คล้ายๆแบบ ชงแบบใช้ก้านอัดนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ
สุวจีไม่ต้องพระกายและนางฟ้า ในวัดพระเจ้าได้ที่เห็น หญิงเข้าวัดพระไทย ได้จอดรถให้พระองค์ที่โคนหง บ้านพรานนก วงศรีมหาโพธิ์ เป็นคนหนุ่มซ่าขาวผาง ไทยจึงจอมทอง เมื่อต้นเดือน จึงเคย
<laughs> ยี่ห้อตรงนี้นะครับ Oggi ตรงนี้เป็นปุ่ม สั่งงานนะครับ ปิดเปิด สตาร์ทการทำงานนะครับแล้ว ข้างหลังนี่เป็น เป็นแท้งน้ำนะครับ ใส่น้ำนะครับ เข้าที่แถบที่มีมาในกล่องก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ จะลองมาดูในกล่องนี้นะครับ ตัวนี้เป็น อะแดปเตอร์ในการเปลี่ยน ตัว capsule นะครับ เพราะว่า capsule แต่ละแบบ จะไม่เหมือนกันนะครับ ของ Nespresso จะแบบหนึ่ง ของ Nescafe ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้เปลี่ยนกับชุดหัว ตรงนี้นะครับ ชุดหัวตรงนี้สามารถ เปลี่ยนได้ ก็จะมีมา อะแดปเตอร์มาให้สองตัวนะครับ รวมทั้งตัวที่ติดกับเครื่องมาก็เป็นสามนะครับ
นี่เหรอ อ๋อโอ้โห โอ้โหนะ หน้าตาท่านทรมานหรืออะไรยังไงครับท่านเป็นเปรตได้ยังไง
ครับนี่ก็เป็นคู่มือนะครับการใช้งาน แทงนี่ถอดออกมาได้นะครับ มีของอยู่ข้างในอยู่นะครับ ที่ให้มาในนี้นะครับ ก็จะมี อันนี้เหมือนเป็นคล้ายๆเซลิ่งนะครับ เหมือนตัวดูด เดี๋ยวต้องไปดูวิธีการใช้งานอีกทีนึงนะครับ แต่ลักษณะคล้ายๆเป็นเซลิ่งนะครับ ลองแกะมาดูนะครับ ตกเลย เป็นพลาสติกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ดูเหมือนจะไม่ใช่เซลิ่งแล้วนะครับ อ๋อ น่าจะใช่ครับ ดึงมาดูดได้ เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นช้อนเอาไว้ตัก ตักกาแฟนะครับ กาแฟสดนะครับ กาแฟบดก็ได้หรือว่ากาแฟเม็ดก็ได้นะครับ แล้วตรงปลายก็เป็นเอาไว้อัดนะครับ อัดให้กาแฟมันแน่นนะครับ เวลาชงกาแฟสด ครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวการใช้งานให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ